บืนบืนบืน ถอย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  เลี้ยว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 
ว่ามันขับเครื่องตัดหญ้าปะนี่ <laughs> รถ
บืนบืน
เสียงรถเบือน
เออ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 อย่านะอย่ากัดกันนะ เดินเดิน เอา เลี้ยวออกเลี้ยวออกเออเลี้ยวออกมา เลี้ยวออกมาพี่แม่น้องพลอย พี่พลอยเลี้ยวออกมาทางนี้ เลี้ยวมาเลี้ยวมา
<laughs>
โอ้โอ้โอ้
ขอกำลังเสริม
ไม่มองมือแล้ววะ
วัน จี้จะเอะ <laughs> จะเอ๋ เฮ้ย เอาเฮ้ยอาจี จะเอ๋ นู่นนู่นนู่น อาจี
เอาโทษครับ
วาย
โอ้ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้นน้องเพชรลุกขึ้น
ดึงถือดึงถือดึง สวัสดีค่ะแม่แตนสวัสดีค่ะ
ออกมาแล้วเพชรออกมา
เพชรจ๋า
พลอยออกมา เออเออเออ ลูกบอกว่าพี่บอกกว้างๆสิ
ตอนนี้สินค้ายังไม่มีค่ะ โอ้ <laughs> อืม คำเพชรดินั่น พี่พลอยน้องเพชรอยู่ไหน เพชรจ๋า เดี๋ยว เออถือแล้วเพชร เจ้าของนั่นซื้อพ้อย
นั่งดีๆนะเดี๋ยวตกนะคะ
เก๋ <laughs> นั่งเบิ่งอยู่นี่ก็หลงดิเดี๋ยวนี้
หลงไม่ดีมันคือกันค่ะ
อย่าคนไหนเพชรเอา
คนขี่
แม่นติ
ใช่
<laughs> เออแม่นนี่น้องพ่อยอยู่นี่
มันคือกันค่ะขนาดนั่งสังเกตชัดๆเจ้าคนหูจิตให้พี่น้อง อาเจียเขายกมือไหว้เขาน้องน้องค่อยไหว้แล้วเขาก็บอกเขาไหว้บอกว่ามันน้องเพชร หลง
กวดอาคีมาเฮ้ยตะกับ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 เฮ้ยตะกับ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 เฮ้ยตะกับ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  ยักษ์มา ยักษ์มายักษ์มาโอ้ย ว้า เฮ้ ว้า เฮียเฮียเฮ้ย เฮ้ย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 
น่ากลัวน่ากลัวโอ้โอ้
ว้าย โนโนโน
บ๊ายบายบ๊ายบายกับพี่ซะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ว้าย โอ้ตายหลังก่อยไงหลัง เอาออกออกออก เอาเฝ้าเด้อพี่น้อง
มันเกิดอยู่ออกไป
ว้ายไปเลย ว้าย เฮ้ย เอาเหรียญพี่หลอกกันแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเฮ้ย อย่าเด้อเรียนหงวยลงผุ่นเหมือนที่ว่า หาตัวซอย ไปวิ่งเลยเฮ้ยเหมือนไม่นั่นนั่งพับเพียบถ่ายแล้วเพื่อนนะ